จังหวัดขอนแก่นของเราปีนี้นะคะ ซึ่งเป็นงานเทศกาลไหมนะคะ ก็เช่นเคยเหมือนกับทุกๆปีที่ผ่านมา ก็จะมีการรำบวงสรวง 10 สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเมืองขอนแก่นนะคะ ซึ่งก็จะจัดก่อนวันที่จัดงานไหม1วันก็คือวันที่ 28 พฤศจิกายนของทุกๆปีนะคะ ซึ่งปีนี้ก็จะมีการรำบวงสรวง 3 เพลงด้วยกันนะคะ
รำบวงสรวง3เพลงที่เราจะไหว้10สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มี3เพลงเพลงแรกก็คือเพลงขอนแก่นวันนี้นะคะเพลงที่2ก็คือเพลงฟ้อนผูกเสี่ยวซึ่งจังหวัดขอนแก่นเราโดดเด่นเรื่องของผูกเสี่ยวด้วยนะคะและเพลงที่3ก็คือเซิ้งดอกคูณเสียงแคนค่ะ
ค่ะ
3เพลงนี้เป็นเพลงที่ใช้สำหรับรำบวงสรวงค่ะ
ค่ะ ค่ะ และก็เพื่อความ สนุกสนานนะคะสำหรับนางรำที่ แต่ละท่านได้แต่งกายมานะคะ ซึ่งท่านผู้ว่าก็ได้เล็งเห็นว่าน่าจะมีอะไรที่สนุกสนานผ่อนคลายบ้างนะคะ ท่านก็ให้เพิ่มมาอีก2เพลงนะคะ คือเพลงฮักสาวขอนแก่น และก็เพลงสาวอีสานรอรักนะคะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมีท่ารำด้วยนะคะ บางคนก็อาจจะถ้าจำท่าไม่ได้ก็ฟรีสไตล์กันไปเลยแบบสนุกสนานนะคะ แล้วก็ต่อด้วย cover dance นะคะ ซึ่งจะเป็นลูกหลานของจังหวัดขอนแก่นของเรานะคะไฮไลท์เลยนะคะ ก็เป็นศิลปินสำนึกรักบ้านเกิดนะคะ ซึ่งเป็นคนขอนแก่นเราแท้ๆนะคะ ก็จะมีน้องแพรวา และก็น้องพัตเตอร์นะคะ ซึ่งไม่ได้คิดค่าตัวเลยนะคะ น้องเต็มใจมาช่วยแม้แต่ค่าเครื่องบินก็ออกเองนะคะค่ะ นี่ก็เป็นความน่ารักนะคะของ ศิลปินของเรานะคะก็ ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาชมแล้วก็มาร่วมรำด้วยกันนะคะ ไม่ว่าท่านจะไม่มีชุดรำนะคะ ท่านผู้ว่าท่านบอกว่าขอให้เป็นชุดที่สุภาพนะคะ ท่านก็สามารถที่จะต่อแถวแล้วก็รำด้วยกันได้เลยนะคะ เพราะว่าทุกท่านเราคือมีหัวใจดวงเดียวกัน คือเพื่อที่จะเคารพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดขอนแก่นของเรานะคะ บวงสรวงนะคะ
ท่ารำของพวกเรานะคะใช้ท่ารำนี้มาจากไหนเราก็ได้ มีผู้เชี่ยวชาญนะคะครูนาฏศิลป์เชี่ยวชาญของพวกเราที่ได้ประดิษฐ์ท่ารำนี้ขึ้นมาก็คือท่านอาจารย์นพธรอัครธรสกุล
ค่ะ
และค่ะคือท่านคนนี้นะคะค่ะได้ประดิษฐ์ท่ารำและก็ เมืองขอนแก่นของพวกเราเนี่ยรำมาแล้วปีนี้เป็นปีที่7นะคะแล้วก็ รำมาแล้วทั้งหมด8ครั้ง นะคะแต่เป็นปีที่7นะคะปีเริ่มแรกก็คือ2ครั้งก็คือในปีของที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพ่อหลวงของเราเสด็จสวรรคตเพื่อไว้อาลัยท่านนะคะเราก็รำ2ครั้งด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะและมาปีนี้ท่านผู้ว่าก็ให้โจทย์ว่า2 ปีแล้วนะคะท่านบอกว่า คนขอนแก่นต้องมีความรักความสามัคคีกันและก็สนุกสนานแล้วก็ผ่อนคลายจะได้เชิญชวนคนเข้ามาเที่ยวเมืองขอนแก่นเราเยอะๆนะคะท่านก็เลยได้จัด อีก2เพลงขึ้นมาแล้วก็อีกเพลงหนึ่ง
Cover dance นี่รู้สึกว่า
จะแต่งขึ้นมาเพื่อ
แต่งขึ้นมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะค่ะ
งานใหม่ของเรา
ค่ะ
เพื่องานใหม่เลย
กับขอนแก่นของเราโดยตรงนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
คะเป็น
ค่ะ
เชิญชม
ความผสมผสานนะคะในสื่อความหมาย ของจังหวัดขอนแก่นของเรานะคะว่ามี
อ่า ค่ะ
งานในงานใหม่เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็
ของดีอะไรบ้าง
อ่า
มีของดีอะไรบ้างแล้วก็เอามาผสมผสานกับเด็กเอามาเต้นเป็น
อ่า
cover dance อะไรประมาณนี้ก็สนุกสนานค่ะเตรียมพบกับ
รุ่นใหม่
การรำบวงสรวงของเราได้เลยค่ะ
ปีแรกครับ
ใช่ค่ะปีแรกค่ะ
แต่พัดเห็นมา
หลายปีแล้ว
นานแล้วเหมือนกันเนาะแล้วก็ไม่รู้สักทีว่าเอ๊ะการเป็นคนขอนแก่นเนี่ยอะไรคือ เราบ้างที่จะต้องมาแบบร่วมนะฮะวันนี้ก็ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งครับเหมือนกับภูมิใจอะภูมิใจจริงๆที่ได้กลับมาแล้วก็ได้มาเหมือนเจอพี่ๆน้องๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วได้มาอยู่อะไรที่มันเป็นซีนประวัติศาสตร์ของขอนแก่นเนาะเพราะว่าเราเห็นทุกปีว่าคนเนี่ยเยอะมากๆเลยเต็มท้องถนนเลยวันนี้เราก็เลยแบบว่าโอเคตั้งใจครับผมตั้งใจมากๆเลย
ตั้งใจที่จะมามันเหมือนแบบเราได้ทำอะไรเพื่อจังหวัด
ง่ายเนาะ
อืม
สำหรับปีนี้นะครับเป็นปีแรกของพัตเตอร์และแพรวาเหมือนกันนะครับสำหรับการรำบวงสรวงนะครับ10สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของขอนแก่นนะครับเป็นการฉลอง227ปีนะครับของเมืองขอนแก่นครับผมเป็นการเหมือนเราได้มาสักการะเนาะสักการะปกติเราสักการะอยู่แล้วอันนี้แบบว่าจัดไปเลยชุดใหญ่ไฟกระพริบรวมไปถึงแบบว่าต้อนรับเทศกาลใหม่นานาชาตินะครับประเพณีผูกเสี่ยวนะครับแล้วปีนี้จัดอลังการมากๆครับผมก็เทศกาลกาชาดจังหวัดขอนแก่นด้วยประจำปีจัดแบบนี้ทุกปีเลยครับเขามีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนงานประเพณีที่เราเนี่ยสามารถไปเที่ยวเล่นได้เป็นงานใหญ่ของขอนแก่นเนาะ
ใช่ ใช่เป็นงานใหญ่เป็นงานที่คนต่างจังหวัดมาบ่อยด้วย
ใช่ครับผมก็ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญนะครับแล้วก็เป็นการเปิดศักราชใหม่ของปี 2067 ครับผม
2,000 เออ
ที่จะก้าวไปสู่ปีถัดไปอีกนะครับก็ฉลองครบรอบอย่างที่บอกไปก็อยากให้มาร่วมกันเพราะต่างชาติเนี่ยชอบมากเลยนะฮะเขาแบบแชร์รูปที่เราลำตั้ง 50,000 กว่าคนนะไปปีนี้ก็อยากรู้เหมือนกันครับว่าลำบนเวทีขาจะสั่นขนาดไหน เนาะ
จริงค่ะก็อยากเชิญชวนแหละเนาะเพราะว่าขนาดเราเองเป็น คนไทยเรายังแบบรู้สึกว่า Amazing เลยเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากมาดูก็เรียนเชิญได้เลยนะคะวันที่28นี้ค่ะ พี่ๆศิลปินคนขอนแก่น
พี่ๆศิลปินนะฮะคนขอนแก่นคือจริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ลำเนาะ ยิ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอย่างเงี้ยหาโอกาสยาก
ใช
ก็
่
อย่างเงี้ยครับเราจัดทุกปีก็หวังว่าเราทั้งสองคนจะเป็นตัวแทนของขอนแก่นในปีนี้ปีหน้าก็น่าจะมีคนของขอนแก่นเข้ามาสมทบต่อไปอาจจะเป็น
ใช่
community ดาราศิลปินเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยที่มาแบบร่วมกันรำถวายองค์เจ้าพ่อแล้วก็10สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของขอนแก่นครับ